บอกเลยว่านี่คือน้ำยาปูที่เข้มข้นที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
กินกับขนมจีนก็น่าจะอร่อยมาก
แซ่บจริงด้วย
น่าร้อยนี่ร้อยจริงบอก
น่าร่อยนี่
นะรสชาติถึงเครื่องสุดๆอ่ะ
เลย
เขาเรียกรสจัดเด็ดจริงแนะนำ
เห็นพี่ชายกินของอร่อยน้ำลายไหลทุกที
ของก็ร้อย คนก็กินร้อย
ปูเป็นชิ้นๆอื้อหือ
อุ๊ยปูชิ้นใหญ่มาก
สุดๆอะ
ก่อนจะไปดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ทัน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 วันนี้นะครับลาบปลาเป็นขนมจีนขนมจีนน้ำยาปู สุดๆ
ดูจากสีก็น่าจะเผ็ดอยู่นะครับ
บอกเลยว่าแซ่บมาก
ของร้านดีมีโภชนาร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่นะครับอยู่แถวแถวบ้านหม้อเนาะล่าสุดเนี่ยเขาก็จะปรับเป็นแบบว่าเอาใจคนที่เดินทางยากมาที่ร้านลำบากเนี่ยด้วยการเอ่อมี delivery นอกจากอาหารประจำที่ร้านขายแล้วก็จะมีอาหารเมนูพิเศษพิเศษนะฮะอย่างเช่นอันเนี้ยขนมจีนน้ำยาปูหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเรือดีมีนะฮะก็สามารถสั่งได้ขนมจีนกันก่อนเลยขนมจีนดีมีโภชนา นี่ น้ำยาปู ปูล้นๆจุกๆแซ่บจริงด้วย
นะรสชาติแบบ
แซ่บมาก
ถึงเครื่องสุดๆอ่ะ
คือน้ำยาปูบางบางที่ก็เออปูล้นจริงแต่ว่ารสชาติมันจะแบบกลางๆอ่ะแต่อันเนี้ย เขาเรียกรสจัดเข้มข้นไม่ ไม่ขี้เหนียวเครื่องอะไรเงี้ยเด็ดจริงแนะนำนะฮะ
เข้มข้นมากอร่อยมาก
เข้มข้นแค่ติดปลายส้อมเมื่อกี้นี่ก็โอ้โห ฟินนี่ อือสุดๆอ่ะ ไม่ใช่รสจัดอย่างเดียวนะมีครบรสนะอืม อืม กินกับไข่ต้มต้องฟินแน่นอน
อย่างเงี้ยเราทำเองไม่ถึงเท่าเนี้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
เราก็สั่งสั่งเอาอืม
สั่งง่ายกว่า รอกินอย่างเดียว
อ่าก๋วยเตี๋ยวเรือเขาก็อร่อยนะแล้วก็ลูกชิ้นปิ้ง
อืม
อร่อยมากอืม
อืมอืม
น้ำจิ้มเขาอร่อย แล้วก็ปกติเวลาเราไปดิโอลด์สยามเนาะเราก็จะเดินข้ามฝั่งมา
อืม อืม
แล้วก็ไปกินกับข้าวร้านดีมีอะอร่อยอร่อยเลยล่ะอืม
อร่อย
ถ้าคนเก่าคนแก่ย่านนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่าร้านเนี้ยอร่อยมาก
สุดๆดอง ผักดองร่วง ทำถึง สุดๆดูปูเป็นชิ้นๆ ใครที่ชอบกินขนมจีนน้ำยาปูแนะนำร้านนี้ ดีมีโภชนาเด็ดจริงๆกับเมนูนี้อยากแนะนำให้ลอง ดีมีโภชนาอร่อยสุดยอด
ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผู้กินกับ